ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่เก้า ในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรก เพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลย เพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ของความผิด คือที่มีอารมณ์คิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตาย ส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่จะคิดว่าร่างกายไม่ตาย ถ้าตามปกติจริงๆไม่คิดเลยซะด้วยซ้ำไป ท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตาย แต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายาก มีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จะทรงอาชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหน หรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทำไงจะเป็นคนดี ที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิภูมินี่หายาก แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก เพราะการเกิดมานี่เราต้องรับผลกฎของกรรมสองประการบังคับ คือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณะใดที่อกุศลกรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดถึงตามความเป็นจริง ไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ขณะใดที่กุศลได้ก่อนให้ผลดลใจ เวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอ ตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สูญ ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดนของความทุกข์ สองสุคติมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพาน แล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษย์โลก แต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไร้อย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะทราบตอนที่พูดถึงศีลธรรม วันนี้เราก็มาเตือนกันไว้ก่อนขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงพากันคิดถึงตามความเป็นจริงว่า เราเกิดมาแล้วเราต้องตาย การตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใส ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราประกอบไปด้วยกุศลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตาย ก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอบายภูมิ จะขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำศีลห้าประการเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิไว้ โดยจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดกาลตลอดสมัย อันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าคนเตือนดิ จะนึกถึงเรื่องนี้วันละกี่ครั้งก็ไม่ทราบ ตอนนี้ก็มาพูดกันไปถึงพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีมากมายนัก ก็เป็นว่าการเจริญสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐาน เพื่อเป็นการทรงไว้ซึ่งสติและสัมปชัญญะ คือสติด้วยการนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัว นึกไม่ว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่ว รู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถูก ถ้าขณะใดเราลืมความดีของพระพุทธเจ้า ลืมนึกถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์ โดยการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าถ้าลืมไป นี่แสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตายแล้วอาจจะไปอบายภูมิก็ได้ แต่ว่าขณะใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจ้า ภาวนาถึงท่านก็ดี นึกถึงความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี นึกยอมรับนับถือเคารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณ์แจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้น และนอกจากนั้นในการภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดี ในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีอานาปานุสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออกควบคู่กันไป แต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆหรือว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง จะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดกาลตลอดสมัยนั้นไม่ได้ เพียงแต่เพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้น สิ่งใดที่จำจะต้องคิด เพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิด สิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัวให้ปลอดภัยเราก็คิด แต่เมื่อจิตหยุดคิดอย่างธุรกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่ อย่างนี้ถือว่ามีอารมณ์ดีถึงที่สุดแล้ว ด้วยการภาวนาหรือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นภาวนาว่าพุทโธหรือสัมมาอรหังหรืออะไรก็ได้ ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช้ไม่ได้ ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันทั้งนั้น ในบริการหนึ่งก่อนภาวนาแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไง หรือว่าการพิจารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คำภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี้ถูกหรือผิด ถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเสียใหม่ภาวนาให้ถูก เมื่อการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรณ์ คำว่านิวรณ์ความจริงไม่อยากจะพูดถึง เพราะว่าถ้าพูดถึงนิวรณ์แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย แต่ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกัน คำว่านิวรณ์นี้ในพระไตรปิฎก ท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดี ขอประทานอภัย นี่ตามแบบนักธรรมโท ตามหลักสูตรของนักธรรมโทท่านบอกว่าคุณชาติกั้นความดี แต่ว่าในพระไตรปิฎกท่านกล่าวว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่านิวรณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดี ในขณะที่พิจารณาหรือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี ถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึกเข้าให้ในใจของเรา อย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้ว กิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ ก็รวมความใจของเราชั่ว ไปเกลือกลั้วกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทำให้เราลงอบายภูมิ กิเลสหรือว่านิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศ ที่เรียกกันว่าฉากามฉันทะ โดยการที่สองความโกรธความพยาบาทที่มีการจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน โดยการที่สามคือความง่วง โดยการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปควบคุมกำลังจิตกำลังใจไม่อยู่ ภาวนาไม่ถูกหรือลืมภาวนาไปเลย ข้อที่ห้าในการสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวนาก็ดี ในเวลาที่พิจารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปเสียแล้ว ถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหม ก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมด เพราะขณะที่เราไม่พลาดมีอยู่เพราะการเริ่มต้น เราจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออก และเราภาวนาควบคู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบคู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไร ใจของเราเต็มไปด้วยมหากุศล สามารถจะนำตนไปสู่สุคติได้แบบสบายๆ แต่ในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีพิจารณาก็ดี นานๆไปสักนาทีสองนาทีสามนาทีนี่ฝึกใหม่ๆนะ จิตอาจจะพลาดคิดเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าตำหนิตนว่าเลวเกินไป เพราะว่ากำลังใจของเรานี้ของเรานี้คบกับการฟุ้งซ่านมานานนับอสงไขยกับ อยู่อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริงๆนะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าต้องอาศัยสติคือความระลึกนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัว เรื่องอารมณ์เผลอนี่เราเราเราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าอะไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้ว หรือคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ ก็เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาว ความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตที่มันฟุ้งซ่านผ่อนเอง อย่างนี้ถือว่าชนะ ถ้าหากว่าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ในขณะที่ภาวนาอยู่ หรือพิจารณาอยู่เกิดชนะนิวรณ์ขึ้นมา จะมีอะไรเป็นผล ก็ตอบว่ากำลังจิตของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะมีความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าจะถามว่าการชนะนิวรณ์ต้องชนะทั้งวันใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้น คือเป็นการยับยั้งไม่ให้นิวรณ์เข้ามากวนใจ ถ้าเราจะทำลายกันจริงๆเฉพาะนิวรณ์นี้ การทรงฌานโลกีก็ดี หรือว่าเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้เด็ดขาดได้ ได้แต่เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้น นิวรณ์สองข้อแรก คือกามฉันทะความพอใจในเพศตรงกันข้าม หรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลาญ ความโกรธความคับแค้น ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆต่อเมื่อเราเป็นพระอนาคามี สำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอรหัตผล ถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ยับยั้งชั่วคราวอย่างนี้ใช้ได้ อย่าถ้าจะถามว่าการระงับนิวรณ์ยับยั้งชั่วคราวจะมีผลเป็นประการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทำกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มีความสุขขึ้นมาก อารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์ชั่วในการที่จะทำลายศีลห้าก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอากันอย่างง่ายๆเช่นความโกรธ ความโกรธเราเคยฉุนเฉียว ถ้าชนะนิวรณ์ครั้งละ สองสาม นาทีในการเจริญภาวนา สมมติว่าเจริญภาวนาจริงๆครึ่งชั่วโมง ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่การใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นไม่ใช่ชนะทั้งครึ่งชั่วโมง มันชนะจริงๆแค่ สองสาม นาทีเพียงเท่านี้ ทำไปจริงๆสักประมาณหนึ่งเดือนคือวันหนึ่งทำครั้งหนึ่ง จะเป็นเวลาเช้ามืดหรือเวลาหัวค่ำก่อนหลับก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ชนะจริงๆคือรู้ลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะ รู้คำภาวนาโดยเฉพาะหรือรู้การพิจารณาการนึกถึงโดยเฉพาะ โดยนิวรณ์ทั้งห้าประการไม่เข้ารบกวนใจ หลังจากนั้นจิตก็ฟุ้งซ่านเกินไปก็ตามใจมันเราก็เลิก ถ้าฟุ้งซ่านมากเกินไปจริงๆเราเลิกบังคับไม่อยู่เท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู สักประมาณหนึ่งเดือนคือชนะวันเล็กวันน้อยมันสะสมอยู่ในใจ หนึ่งเดือนผ่านไปกำลังโกรธที่มีความฉุนเฉียวที่เคยมีมาแล้วมันจะลดตัวลง โกรธเหมือนกันแต่ความโกรธจะเบาลง สมัยก่อนยังไม่ภาวนาและพิจารณา แล้วโกรธแล้วขังความโกรธไว้นานจองล้างจองผลาญกันนานหลายวัน ถ้าภาวนาทำแบบนี้สักประการหนึ่งเดือนไม่ขาด โกรธมีแต่เบากว่าเดิมแล้วก็หายเร็วกว่าเดิม นี่แสดงว่าจิตใจของเราเริ่มเริ่มเยือกเย็นขึ้น ในเมื่อจิตใจเริ่มเยือกเย็นขึ้นความมีเหตุมีผลก็มากขึ้น ถ้าตัดกามฉันทะคือยับยั้งได้ไม่รุ่มร่ามภายนอกบ้าน พอใจเฉพาะอารมณ์กามฉันทะในบ้านคือความรักระหว่างคู่ตัวผัวเมีย แค่นี้เราจะมีความสุขมากแล้ว รายการที่สองไม่เป็นคนโมโหโทโสร้ายมีจิตใจเยือกเย็น เราก็จะมีเพื่อนที่รักมากขึ้นเราก็จะมีความสุข รายการที่สามเราเวลาทำความดีไม่ง่วงสติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์ขึ้น รายการที่สี่ถ้าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเกินไป การคิดจะทำอะไรจะประกอบกิจการงานต่างๆอารมณ์ก็จะทรงตัวสมองก็ปลอดโปร่ง โดยการที่ห้าถ้าไม่สงไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพบกับความดีพิเศษในกรณีที่จะพูดต่อไป รวมความว่ากำลังใจของเราลดเหตุห้าประการลงไปได้ถึงแม้ว่าตัดไม่ได้ แต่กำลังของเหตุห้าประการคือนิวรณ์ห้าประการนี้ มีกำลังอ่อนไปเราก็จะมีความสุขขึ้นมาก ถ้าเรามามองกันถึงศีล การละเมิดศีลจะละเมิดยากมากขึ้น จะทรงศีลได้ดีขึ้นเพราะสติสัมปชัญญะและความเยือกเย็นของจิต และอารมณ์ที่จะคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี หรือความไม่ประมาทที่คิดถึงความตายจะมีมาในวันนี้ก็ดี จะมีอารมณ์ถี่ขึ้นความสุขจะเกิดมากขึ้น นอกจากความสุขจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วย ช่วยให้โลกมีความสุขมากขึ้นความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นเพราะการไม่เจ้าชู้ ด้วยการที่ไม่โหดร้ายหาเรื่องก่อการวิวาท นอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สามารถก่อให้เกิดทิพยจักขุญาณได้ ความจริงหลักสูตรของวิชาสามก็อยู่ที่พุทธานุสตินี่แหละ ถ้าจะบอกว่าต้องกสิณกองนั้นกองนี้การดูพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นกสิณ ด้วยการดูพระพุทธรูปการนึกถึงพระพุทธรูปก็เป็นกสิณ ขณะใดที่เราคิดว่าท่านเป็นพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธานุสติ ถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิฎกกสิณด้วย พระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสิณด้วย หากว่าพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีลกสิณด้วยอย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าเราก็ปฏิบัติทั้งอานาปานุสติด้วยพุทธานุสติด้วยกสิณด้วยไปในตัวเสร็จ ก็เวลาเหลือสิบนาที มีตัวอย่างที่จะคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท รับทราบสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่าง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ปีนั้นมีคุณยายท่านหนึ่ง คุณโยมผู้เฒ่า ถ้าอายุท่านก็มากแล้วที่ถึงเจ็ดสิบปี ท่านอยู่บ้านท่านเจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ ว่าใครๆก็สอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ ท่านก็นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยการภาวนาว่าพุทโธบ้าง มองดูพระพุทธรูปเพื่อเป็นนิมิตเครื่องหมายจับอารมณ์ให้ทรงตัวบ้าง ทำอย่างนี้เป็นปกติ มาในปีนั้นท่านไปเจออาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากท่านสอนกรรมฐานมีคณะของท่านมากมายมีชื่อเสียงมาก ก็ไปขออาศัยศึกษาอยู่ในสำนักนั้นสามเดือน ความจริงท่านตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิต คิดว่าชีวิตเบื้องปลายแล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว ที่พึ่งของเราจริงๆก็คืออารมณ์ที่เป็นมหากุศล เมื่อเข้าไปอยู่ในสำนักแล้วก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์ให้ใช้กรรมฐานอีกแบบหนึ่ง ความจริงกรรมฐานนี้จะเป็นแบบไหนภาวนาแบบไหนก็ตามจิตมุ่งหมายจริงๆก็คือหนึ่งต้องการให้มีศีลบริสุทธิ์ สองมีอารมณ์ใจมีสมาธิ สามมีปัญญาแก่กล้าสามารถรู้เท่าทันกิเลสและตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ ความจริงความต้องการของพระเจ้ามีเท่านี้นี่ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท การปฏิบัติกรรมฐานจงอย่าถือว่าที่ไหนผิด และจงอย่าถือว่าที่ไหนถูกแต่แห่งเดียว ถ้าทำจิตให้ทรงศีลบริสุทธิ์ได้ ทรงสมาธิได้มีปัญญาสามารถล้างกิเลสได้ที่นั่นถูกทั้งหมด สำหรับวิธีปฏิบัติจริงๆมีตั้งหลายพันแบบไม่ใช่แบบเดียว ในเมื่อคุณโยมเจริญพุทธานุสติอยู่เป็นปกติ ไปเจออาจารย์สอนผิดไปจากที่เคยปฏิบัติมา ใจก็อดที่จะคิดถึงอารมณ์เก่าไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ของเก่าใช้ไม่ได้ต้องใช้ของใหม่ที่สอนไม่งั้นจะไม่มีผล คุณโยมก็ไม่คิดอยากจะนึกถึงของเดิม แต่ยิ่งไม่ทึกนึกไม่นึกถึงเพียงเพียงใด ภาวนาและพิจารณาตามที่อาจารย์สอน คำว่าพุทโธไม่มีในใจแต่ภาพพระพุทธรูปปรากฏ แทนที่จะนึกแต่พุทโธอย่างเดียวไม่นึกละ นึกตามที่อาจารย์สอน ภาพพระพุทธรูปลอยเด่นขึ้นข้างหน้า ตอนเช้าอาจารย์สอบอารมณ์ ก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าเมื่อคืนเห็นภาพพระพุทธรูป อาจารย์ก็บอกว่าโยมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ภาพประเภทนี้เป็นกิเลส ต้องทิ้งไปจงอย่าถือเอา โยมก็พยายามไม่ถือเอาทำใจเป็นสมาธิให้เข้มข้นตามที่อาจารย์สอน ในเมื่อความเข้มข้นของจิตมีมากขึ้นเพียงใด ภาพพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากเพียงนั้น ในที่สุดภาพของพระพุทธรูปก็มีกระขาวเป็นประกายเป็นแก้วเป็นแก้วประกายพึกแพรวพราวเป็นยับ เด่นจับหูจับตาครั้งนี้เอาหนัก หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น จะนอนซ้ายนอนขวาหันหน้าหันหลังเห็นหมดเห็นตลอดวัน เป็นนั้นว่าจิตของคุณยายทรงฌานขั้นสูงในพุทธานุสติกรรมฐาน อย่างนี้เป็นฌานท่านพุทธบริษัท ไปรายงานอาจารย์ทีไรอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโยมไม่ไหวโยมกิเลสเล่นหนักแล้ว คุณโยมก็เกิดความไม่สบายใจ ต่อไปก็ไปรายงานอาจารย์ละ เอาในเมื่อพระพุทธรูปจะมาก็เอาพระพุทธรูปเถอะ ในเมื่อถ้าอาจารย์ถามว่าเมื่อคืนภาวนาว่ายังไง แต่คำภาวนาใช้ตามแบบฉบับของอาจารย์ ในกำลังใจก็ยินดีในผู้ภาพพระพุทธรูปเพราะชื่นใจมาก ยิ่งนานวันจิตยิ่งสดใส พระพุทธรูปก็แจ่มใสมากขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใส คล้ายๆกับมีชีวิตชีวา มองเห็นหน้าทีไรก็เห็นพระพุทธรูปยิ้มทุกที ในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัท ออกพรรษาแล้วคุณยายก็อยู่ไม่ได้เพราะขวางกับสำนักนั้น ความจริงกิจกรรมไม่ได้ขวางแต่กำลังใจเห็นภาพพระพุทธรูปท่านบอกว่าพระพุทธรูปเป็นกิเลส คุณยายก็ต้องกลับบ้าน เมื่อกลับบ้านแล้วก็พระที่บ้านของท่านก็มาพนำมหาอาตมา มาหารืออาตมาเองก็ไม่ทราบ ว่าคุณยายเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นการทางสำนักถือว่าเป็นกิเลส ท่านถามว่าการเห็นภาพพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นยังไงก็บอกก็ต้องบอกตามความเป็นจริง ว่าคุณโยมนี่เป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว และคุณโยมไม่ใช่เข้าถึงฌานเฉยๆเป็นผู้ทรงฌานเช่นด้วย และฌานนี้ก็เป็นฌานที่สูงมาก สามารถนึกขึ้นมาเพราะใจพระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ใหญ่หรือเล็กสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเป็นไปตามนั้นหมด ก็เลยบอกว่าถ้าคุณโยมกล้าทำ ถ้าใครก็พูดถึงใคร ลองนึกในใจว่าขอภาพพระพุทธรูปจงหายไปขอภาพของบุคคลนั้นจะบุคคลนั้นยอมปรากฏแทนคุณโยมก็ทำอย่างนั้นในที่สุดใครพูดถึงใครที่ไหนโยมก็ถามว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เป็นการถูก รวมความว่าคุณโยมต้องการเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์โยมก็เห็นหมด ต้องการเห็นคนที่จากไปอยู่ไกลไกลเวลานี้อยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างคุณโยมก็เห็นถูก ในเมื่อเข้ามาหาคุณโยมถามก็ตอบตรงตามความที่รู้สึกที่เห็นไว้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในที่สุดคุณโยมนั้น ก็เห็นชัดว่านรกเป็นยังไง เปรตอสุรกายแดนสติฉันเป็นยังไง สำนักพญายมเป็นยังไง สวรรค์พรหมโลกเป็นยังไงทั้งหมด เวลาคนตายปุ๊บลงไปโยมก็ติดตามคิดว่าคนนี้ไปไหนภาพนั้นปรากฏชัดทันที ถ้าคนนั้นไปสู่แดนอบายภูมิ ก็อย่าถามเขาว่าเพราะบาปอะไร หรือไปสวรรค์เพราะบุญอะไร แล้วก็ถามคนที่อยู่ที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ตอบตรงตามความเป็นจริง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานถ้าทำไม่ถูกสักอย่างเดียว ไม่ใช่แต่เป็นสุขวิปัสสโกเป็นวิชาสามก็ได้เป็นอภิญญาก็ได้ มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายสามสิบนาทีพอดี สำหรับ ตอนที่เก้านี้ก็ต้องขอลาก่อน เพราะว่าหมดเวลาเสร็จแล้ว ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านพึงประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี